ใส่ชุดนักศึกษามาหาป๋าเกตบอลสิครับ แล้วป๋าเกตบอลเนี่ยจะลด ORA Good Cat ให้น้อง สิบเปอร์เซ็นต์ ช่วงแนะนำตัวเนี่ยสั้นลงแล้วนะครับ พี่หลามมี สาม ช่องครับ ไอ ที ก็ล้ำหน้าโชว์ ถ้าเป็นเรื่องรถก็ขับรถดีๆ และถ้าเป็นเรื่องอวกาศก็ช่องเรื่องเล่าอวกาศ ฝากกด sub กดติดตามทั้ง สาม ช่องเลยนะครับ เอาไปดูกันต่อ
แม่
นี่เป็นไง
พอพูดเรื่องสโลแกนเนี่ยนะมัน
สายเปย์สายเปย์
มันตาลุกวาวหมดครับอะไรที่เกี่ยวกับนักศึกษา โปรโมชั่นนี้เป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดครับเป็นแคมเปญฉลองสี่ปีของ
<laughs> มันเป็น ผม
เกรทวอลล์มอเตอร์
ผมเพิ่งเคยเห็น
ครับ
โปรโมชั่นลดราคารถยนต์ที่ต้องทำเฉพาะนักศึกษา
อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ต้องถามคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเคยคุณผู้ชมต้องอย่างนี้คุณผู้ชมบอกว่ารถยนต์ไม่เคยเห็นแต่คุณผู้ชมจำได้ไหม
อะไร สมัยก่อน
ไม่สมัยนี้ฮะคุณผู้ชมจำได้ไหมครับเดี๋ยวนี้ฮะเราจะซื้ออ่าอุปกรณ์พวกในตระกูลของ
อะไรฮะ
Apple นะ
อ่า
เราจะต้องรออะไร back to school เลยไหม
อ๋อผมผมนึกว่าพี่จะยกตัวอย่างสมัยก่อน
อ่ะ
เมดคุรุสภา
<laughs> อันนั้นแหละข้าราชการมันไม่ใช่ไม่ใช่นักศึกษาเมฆคุณภานี้ให้ข้าราชการครู
โอ้โห แล้วอย่างเงี้ยเกิดคนอยากได้ส่วนลด
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เงี้ย
ครับ
ต้องไปแต่งตัวเป็นนักศึกษาแล้วเดินเข้าโชว์รูมเกตวอลไหม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ บัตรครับบัตรนักศึกษาเขาไม่เอาชุดเขาบัตร
เอาบัตรด้วยเหรอ เอาไปทำบัตรปลอมก็ได้อะ
โอ้อ่าโอเคเป็นไอเดียที่ดีครับ
<laughs> โอ้โห เป็นโปรโมชั่นใหม่ของ เกรทวอลล์มอเตอร์ ครับ
ครับ
ORA Good Cat นะฮะ
ครับ
ลดส่วนลดให้พิเศษ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่เป็นนิสิตนักศึกษา
ครับ ทุกรุ่นนะเขาบอกทุกรุ่นเลยสิบเปอร์เซ็นต์
เริ่มต้น ห้าแสนสามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย บาท
ครับ
นะโอ้โห ก็โปรโมชั่นสำหรับนักศึกษาโดยเฉพาะ
ครับ
เปิดเทอมนี้มี ORA Good Cat ขับไปโรงเรียนนี้ยัง
สิบเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวครับเปิดเทอมนี้เท่าไหร่ฮะถามกลับมาแล้วบริษัทเรามีคุณแคท
ฮะ
จี ที ครับยังครับรถรถประจำตำแหน่งนะครับ
ไม่มีครับ ไม่มีครับบริษัทเรา
สนใจไหมครับลด สิบเปอร์เซ็นต์นะ
มีไม่ได้เพราะบริษัทเราไม่มีใครเป็นนักศึกษาเลยนะฮะ เรียนจบกันหมดแล้วครับ ไม่ได้เลยครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งลูกพี่หลามไปรับแทนได้ครับ
<laughs> ลูกผมก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ยังไม่เป็นนักศึกษา นะฮะ
อ่า
โอ้ก็ถือว่า
ก็ต้องบอกเป็นโปรโมชั่นใหม่ที่ทาง
เออ
เกรทวอลล์มอเตอร์ เขาถือโอกาสฉลองครบรอบสี่ปีของตัว
อืม
Cat เทอมสองนะฮะของครบรอบสี่ปีเนี่ย
ฮะ
คือก็ทำเป็นกิมมิคครับพี่ผมว่าเป็นกิมมิคที่น่ารักน่ารัก
ผมว่าทำได้ก็ <coughs> อีกหน่อยก็อาจจะแบบว่าไป
ครับ
ไปทำโปรโมชั่นสำหรับหนุ่มออฟฟิศมั่งก็ได้นะ
ครับ
ใครที่เพิ่งเข้าทำงานปีแรกอะไรเงี้ย ลดให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า
ผมว่ามันจะ
first jobber
ผมผมว่ามันจะยากนะอีกหน่อยก็ลดเลยดีกว่า คือใครเดินเข้าไปซื้อก็ลด สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าถ้าเพราะว่าถ้าเราแบ่งกันขนาดนะ
ฮะ
วันวันพนักงานของเกตวอลฮะคงต้องนั่งตรวจบัตรนักศึกษาตรวจบัตรพนักงานตรวจบัตรไปเรื่อยๆ
ส่วนส่วนลดนี้นะฮะในสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นี้เขามี limit ไว้ด้วยว่าสูงสุดไม่เกิน หกหมื่น บาทแต่จริงๆมันก็อยู่ที่ราคารถแหละ
ครับ มันจะเกินได้ไงครับว่า
ถ้าราคา
ORA Good Cat เนี่ยฮะตั้งแต่รุ่น
อ่า
Pro รุ่น จี ที มันก็แค่คันละแปดแสนสองหมื่นเก้าพัน
ไม่จะ สิบเปอร์เซ็นต์ ไงแปดแสนมันก็ไม่มันก็เกินแล้วไง
ครับ อ๋อใช่มันเกินมันเกินมันเกิน
ถูกไหม
อ่า
ก็คือไม่เกินหก
ถ้าจีทีเกิน
หมื่นบาทต้องไปซื้อรุ่นโปรเพราะมัน
ครับ
ห้าแสนเก้า
รุ่น Pro ได้เต็มสิบเปอร์เซ็นต์
นะจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์
อื
เต็มนะฮะก็ประหยัดกันไปอีก
ม
หกหมื่น บาท
ครับ
ก็เหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน
สามหมื่นเก้าพันอืม
ก็เป็นราคาที่เขากำลังแข่งกันไหม หลายๆเจ้าในเลนเนี่ยเขาก็ลดลงมากันเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็สู้กันอยู่ในเลนนี้อยู่
เดี๋ยวดิ รอ Motor Expo ได้ไหม
มอเตอร์โปรมี สี่เก้าเก้า
เพราะว่าตอนมอเตอร์โชว์เขามีสีเข้าข้าว
มีแน่
<laughs> คือนั้นเดี๋ยวรอแล้วเดี๋ยวไปเซ็ตตอนนู้นอีกทีแล้วลดสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนั้นได้ไหม
อันนั้นนะไม่ต้องเป็นนักศึกษาก็ได้นะสี่เก้าเก้าเนี่ยนะฮะ
แม่โปรโมชั่นเนี้ยเขาบอกครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบกันยาไม่ถึงอะถ้าโปรโมชั่นนี้นะต่อไปถึง Motor Expo ด้วยแล้วแล้วบวกสองต่อไง
ไม่ต้อง ไม่ได้เดี๋ยวพอมอเตอร์โปรลดเยอะกว่านี้อีก
เอาเหรอ
เอ๊ะเราพูดอย่างนี้แล้วใครเขาจะไปเอาล่ะโอ้ยตายตายตายโอ้ยนะฮะอ่ะใครสนใจ
ครับ
ORA Good Cat นะครับก็เป็นรถที่ทำราคาลงมาจนตอนนี้น่าซื้อละ
ครับ ครับ
ผมว่าราคามันดีมากๆละ
จริงๆรถไฟฟ้าชั่วโมงนี้เนี่ย
ฮะ
ด้วยราคาเนี้ยผมว่ามันเป็นอะไรที่
ใช่
ตัดเขาเรียกว่าตัดสินใจได้
ใช่
อ่า
นะฮะก็ใครสนใจก็ไปจัดได้เลยที่โชว์รูม
ครับ
เกรทวอลล์มอเตอร์ ทุกสาขา
ครับ ครับ